สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ วันนี้เป็นฉบับวันศุกร์ที่ 11 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 คุณเปลวให้ชื่อว่ากฐินของทักษิณกับเพื่อไทย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ เปิดฉากเมื่อวานนี้วันที่ 10 ตุลาเนี่ยนะครับ แม่ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าคุณไพบูลย์เนี่ยจะถือดาบแล้วก็หิ้วหัวใครออกมาซะอีกนะครับแต่ไม่ใช่ กลายเป็นคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษร มือกระบี่ปราบมารที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ คำร้องเนี่ยนะครับ เขาระบุว่าขอให้วินิจฉัยสั่งให้นายทักษิณชินวัตร และพรรคเพื่อไทย เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพนำไปสู่การล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 คำร้องว่าอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มีการแจกแจงพฤติการ กรณีต่างๆที่เข้าข่ายเอาไว้ใน6กรณีด้วยกัน ไล่เรียงกันอย่างนี้นะครับกรณีแรกกรณีที่1นายทักษิณเนี่ยได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1ปี นายทักษิณใช้ พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือ ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินสั่งการรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรมผ่านกรมราชทัณฑ์ผ่านโรงพยาบาลตำรวจ ให้เอื้อประโยชน์กับตัวเองระหว่างต้องโทษจำคุกอยู่ห้องพักชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเพื่อจะได้ไม่ต้องรับโทษแล้วไปอยู่ในเรือนจำเลยแม้แต่วันเดียว ส่งผลให้เกิดการเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ในที่สุดนี่เป็นกรณีแรกนะครับ กรณีต่อมาครับกรณีที่2ทักษิณเนี่ยมีพฤติกรรมฝักใฝ่คบหาร่วมคิดกับสมเด็จฮุนเซน โดยใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สั่งการให้รัฐบาลเนี่ยเอื้อประโยชน์กับสมเด็จฮุนเซนให้ประเทศกัมพูชาละเมิดอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทย โดยมีการเจรจาพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอ้างว่าเป็นเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือว่า MOU 2544 เพื่อแบ่งผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและทรัพยากรใต้ทะเลในเขตอธิปไตยทางทะเลของไทยให้กับประเทศกัมพูชาอันนี้เป็นกรณีที่2นะครับ กรณีต่อมาครับกรณีที่3ทักษิณเนี่ยสั่งการให้พรรคเพื่อไทยร่วมมือแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคที่ก่อตั้งโดยกลุ่มการเมืองที่ต้องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่ามีพฤติการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และทักษิณเนี่ยยังมีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้พรรคเพื่อไทยเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตัวเองและพวก กรณีที่ 4 ครับ ทักษิณมีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการแทนพรรคเพื่อไทย ในการเจรจากับแกนนำพรรคการเมืองอื่นๆที่ร่วมรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน เพื่อหารือเสนอบุคคลผู้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ที่บ้านพักส่วนตัวของทักษิณก็คือบ้านจันทร์ส่องหล้า กรณีที่ 5 ครับทักษิณเนี่ยมีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้พรรคเพื่อไทยมีมติขับพรรคพลังประชารัฐออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยยินยอมกระทำการตามที่ทักษิณสั่งการ และก็กรณีที่ 6 ครับ ทักษิณมีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลให้นำเอานโยบาย ที่ทักษิณเองเคยแสดงวิสัยทัศน์เอาไว้เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมเนี่ยไปดำเนินการให้เป็นนโยบายคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 คุณธีรยุทธ์ก็เลยขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยว่า กรณีทั้ง 6 กรณีเนี่ยทักษิณกับพรรคเพื่อไทยมีการกระทำซอกกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์สูญเสียสถานะที่จะต้องอยู่เหนือการเมืองหรือดำรงความเป็นกลางทางการเมือง ย่อมเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง ทักษิณกับพรรคเพื่อไทยมีการกระทำมีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายระบบพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันทางการเมืองที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง การกระทำทั้งสองประการเนี่ยนะครับเป็นการกระทำที่อาจจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุด เพื่อป้องกันความเสียหายร้ายแรงที่อาจจะเกิดแก่สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นสถาบันหลักของประเทศและสถาบันพรรคการเมืองที่มีความสำคัญต่อระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงขอศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยสั่งการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2 ดังนี้ ประการแรกเนี่ยนะครับให้ทักษิณเนี่ยเลิกใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือกระทำการอันเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ครับให้ทักษิณเนี่ยเลิกกระทำการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการการดำเนินงานของพรรคเพื่อไทย ข้อ 3 ครับ ให้ทักษิณเลิกใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สั่งการรัฐบาลให้ดำเนินการตามความต้องการของตน ข้อ 4 ให้ทักษิณเลิกใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการที่มิได้บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ ข้อ 5 ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเลิกยินยอมให้ทักษิณใช้เป็นเครื่องมือเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติยศสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อ 6 ให้พรรคเพื่อไทยเลิกยินยอมให้ทักษิณใช้เป็นเครื่องมือกระทำการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการดำเนินงานของพรรคเพื่อไทย ข้อ 7 ให้พรรคเพื่อไทยเลิกยินยอมให้ทักษิณใช้พรรคเพื่อไทยเป็นเครื่องมือในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สั่งการรัฐบาลให้ดำเนินการตามความต้องการของทักษิณ และก็ข้อ 8 ครับ ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเลิกยินยอมให้ทักษิณใช้เป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการที่มิได้บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ นี่แหละครับเหตุผลที่มาที่ไปเขาว่ากันอย่างนี้ คุณเปลบอกว่าอย่างนี้นะครับ สรุปตามประเด็นในคำร้องก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดถามว่าน่ากลัวไหมผมว่ามันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่าคุณธีรยุทธ์เนี่ยเคยร้องด้วยมาตราเดียวกันนี้นะครับแล้วก็ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบมาแล้วนะครับอย่าลืม แต่ได้ยินคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย บอกว่าอย่างนี้ วิสุทธิ์บอกว่าผมไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ใส่ใจไม่มีใครวิตกกังวลแล้วครับ พอได้ยินอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ คุณเปลก็เลยบอกว่าผมก็พลอยโล่งใจตามไปด้วยนะครับ คือเข้าใจให้ชัดนะครับใน step แรกเนี่ย เขาไม่ได้ร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทย ช้าๆนะครับคือไม่ได้ร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยนะครับฟังให้ดีสังเกตให้ดี เพียงแต่ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเพื่อสั่งให้ทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเลิกกระทำการนั้น ร้องแค่นี้แหละครับ นี่เป็น step แรกแต่ทีนี้ แล้วจะมี step 2ต่อไปหรือไม่เนี่ย เดี๋ยวต้องรอฟังศาลรัฐธรรมนูญก่อนว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาแบบไหนอย่างไร แต่ว่าในขั้นแรกเนี่ยนะครับที่จะต้องลุ้นคือลุ้นว่าศาลจะรับคำร้องไว้พิจารณาหรือไม่ ถ้ารับแปลว่าเดินหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดตีตกทักษิณก็ปิดบ้านจันทร์ส่องหล้าฉลองได้เลย เห็นว่าคำร้องเนี่ยประกอบไปด้วยเอกสารครึ่งหมื่น กว่าจะอ่านและกว่าที่ศาลจะสั่งก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนนู่นแหละครับ แต่ว่าในความเห็นผมเนี่ย คุณธีรยุทธ์เนี่ยแจกแจงพฤติกรรมเข้าข่ายตามมาตรา 49-6 กรณี มันเหมือนกับยิงปืนด้วยลูกปลายนะครับเปรี้ยงเดียวเท่านั้นเองมันแตกออกเป็นดาวกระจาย มันต้องถูกสักลูกจนได้สินะ อย่างกรณีนอนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจนไม่ต้องติดคุกสักวันเดียวเนี่ยคุณธีรยุทธ์อ้างผลการสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นพยานหลักฐาน ตรงนี้เนี่ยบอกตรงๆนะครับทักษิณ หอบหืดหน่อยนะครับ ยิ่งถ้าได้ฟังที่คุณวสันต์ภัยหลีกลี้คณะกรรมการสิทธิ์แถลงผลสอบของคณะกรรมการเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ฟังเป็นหนังตัวอย่างดูก็แล้วกันคุณวสันต์ได้บอกว่าอย่างนี้ การกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลตำรวจและผู้เกี่ยวข้อง ยังเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคล อันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งอยู่ในหน้าที่และอำนาจตรวจสอบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยได้ทราบว่าคณะกรรมการปปช.รับเรื่องในประเด็นนี้เอาไว้แล้ว หรืออย่างคำพูดที่บอกว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจเป็นการเลือกปฏิบัติแก่ผู้ต้องขัง ด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องสถานะของบุคคลฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมอันถือเป็นการกระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นกัน หรืออย่างคำพูดที่บอกว่า ทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์นอกเหนือกว่าสิทธิที่ควรจะได้รับถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคและเป็นการเลือกปฏิบัติอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน คุณวสันต์เนี่ยพูดเอาไว้อย่างนี้พูดในนามของคณะกรรมการสิทธิ์นะครับ คุณเปรบอกว่าแล้วยิ่งถ้าวีรบุรุษนาแกอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ไปให้ปากคำกับปปช.ในฐานะพยานว่าเคยขึ้นไปพบกับทักษิณที่ชั้น 14 ถึง 2 ครั้ง ก็ไม่เห็นว่าทักษิณเนี่ยจะมีอาการป่วยปางตายตามที่อ้างแต่อย่างใดเลยเนี่ยนะครับ ได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้โหดอกนี้นี่บานทะโรคเลยยิ่งกว่าหัวริดสีดวงทวารโผล่เจ็บจี๊ดเลยนะครับ ที่ผมเสียว และผมก็เชื่อว่าที่คุณธีรยุทธ์ยกกรณีทักษิณเรียกพรรคร่วมหารือเรื่องตัวนายกคนใหม่แทนเศรษฐาที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั่นนะครับ ก็น่าจะมีตัวแทนของพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งสักพรรคหนึ่งนั่นแหละครับที่ไปร่วมหารือเป็นไตอยู่ในมือคุณธีรยุทธ์ในฐานะพยานบุคคลผู้รู้เห็นและพร้อมที่จะให้ปากคำยืนยันต่อศาล ดูรูปการแล้วเนี่ยนะครับ ตุลาเริ่มวาระแจกการ์ด ขอบคลิปการ์ดสีดำนะครับขอบเป็นสีดำก่อนสงกรานต์หรือไม่ก่อนหลังสงกรานต์เล็กน้อยเนี่ยน่าจะเป็นเวลาประชุมเพลิงแล้วครับ